แก้วกับคุณพิงพลอยเข้มหัสวีร์อ่ะยังไงบ้างเอ่ยความคืบหน้าครับ
ครับผม เข้มข้นแล้วครับตอนนี้ก็ถ่ายทำกันอย่างเข้มข้น
อืม
แล้วก็ด้วยตัวบทด้วยอะไรก็
จ้ะ
เอ่อ เพิ่มเติมมาเยอะเหมือนกัน
อืม
ครับก็เร่งถ่ายกัน
ครับ อืมครับ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นต่างจังหวัดก็เตรียมตัวต่างจังหวัดกันเยอะครับเรื่องนี้
ใช่ไหม เออ character มันจะเป็นประมาณไหนอะไรไงสำหรับย้อนยุคที่
ย้อนยุคครับด้วยด้วย character ของเรื่องก็จะย้อนยุคไปในเรื่องของสืบสวนสอบสวนมีเกี่ยวกับการเมือง
อืม จ้ะ
ด้วยเพิ่มเติมแล้วก็ด้วยตัว character ของของเข้มเองก็จะมีความเป็น
ของเข้ม
เอ่อ เกี่ยวโยงกับตัวของการเมืองค่อนข้างเยอะ แล้วก็มาช่วยนางเอกในการแบบตามล่าอะไรต่างๆก็จะเป็นสืบสวนสอบสวนซะส่วนใหญ่รอ
อืม อืมกับพิงก็คือร่วมงานกัน
แอคชั่น ใช่
ก็คือเคมีหลายคนอาจจะแบบเออรอดูรอชม
ต้องรอใช่ครับต้องรอดูเคมี เพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มถ่ายทำด้วยกันบ่อย ได้เริ่มพูดคุยกันก็เพิ่มเติมขึ้นมาละ
ครับ อืมอีกเรื่องหนึ่งก็คือต่อกันเลยฟ้าพยับ
ฟ้าพยับก็จะแอคชั่นครับ
ครับ เอา
แอคชั่นเลยบู๊หนักๆกับเมเม
ครับ เบเมเออยังไงยัง
ใช่ได้เจอกันละ fitting แล้วก็เอ่อเวิร์กช็อปกันแล้ว แล้วก็ผมก็พาไปเตะบอลเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าด้วยเมเมด้วยน้องน้องชอบชอบกีฬาฟุตบอลก็เลยพาลองไปเตะ
อืม อ๋อ อันนี้พาไปเขาเรียกว่าอะไรนะรับน้องเหรอด้วยการเตะบอลเหรอ
น้องอยากน้องอยากแต่ผมก็บอกว่าให้ระวังในเรื่องของ
รับน้องยากเหรอ เนาะ
ร่างกายน้องก็ เป็นผู้หญิงอะนะแล้วก็ไปเตะกับชายฉกรรจ์แบบเยอะมากที่ผมพาไปผมก็เป็นห่วง
อืม
เป็นห่วงน้องในเรื่องในเรื่องแบบการเข้าปะทะเพราะน้องก็ค่อนข้างที่จะฟิตหน่อย
อืม อืมอันนี้จะเริ่มตอนไหนอะไรประมาณไหนฟ้าพยับ
ครับพยายามจะเริ่มถ่ายเดือนพฤศจิกายนนี่แหละครับพฤศจิก็จะเริ่มถ่ายแล้ว
อืม เออขับมุกล่ะหลายคนแบบว่าเอออยากเห็นละครคู่กันพอพอมารีรันมันเยอะเนาะเข้มหลายคนแบบอยากเห็น
ต้องนี่แหละครับต้อง ต้องรอโอกาส
อืม
แล้วก็รอในเรื่องของบทต่างๆที่ทางช่องมีให้อะไร
จ้ะ
ก็ต้องรอติดตามกันเรื่อยๆเลยครับ
เออแล้วก็
ของมุกก็มีมีมีงานของมุกแบบ
แบบเยอะ
เยอะอยู่
เออหลายหลายคนคิดถึงแต่ว่าจะมีเนาะ
ครับผม
ขอมุกอ่ะติดฝากติดตามโอเคขอบคุณคุณอัศวินรอบครับขอบคุณครับป้าวงใหญ่
รอรอรอ ครับ ครับ
ได้ป่ะข้างหลังอะ